อันนี้นั้นของใหม่ผมใช้เอง
ไหน
ที่เหลือนี่คือก้อน
ก้อนนี้เหรอ นี่
ครับ
ก้อนนี้นะ
ครับ
แล้วก้อนนี้
ก้อนนี้ของใหม่ครับที่ซื้อของใหม่
ของใหม่
ซื้อมาจากเมื่อไหร่ปีแล้ว
ซื้อขายมาหลายครั้ง
โอ้ยหนักเนาะ
แล้วผมก็ถามว่า
สี่สิบกว่าโลพี่
คือเราสงสัยนะผมว่าถ้าอื่นผมไม่ขาย เขาก็ยืนยันว่าเขามาจากโกดัง โกดังเขาเอามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
เครื่องนี้ยี่ห้ออะไรหรือแกะฝา เมื่อกี้เขาได้เปิดไหม
ไม่ได้เปิดครับไม่เปิด
ทีวีทำมานานเนี่ย สามเดือน อ่าเดี๋ยวขอขออนุญาตปิดก่อนเดี๋ยวค่อยมาค้นอีกที
สวัสดีพี่ๆนักข่าวสื่อมวลชนทุกท่านจับกุมแก๊งตระเวนลักทรัพย์
โอ้หนักมากหนักมาก
ข้างล่างนะอยู่ข้างล่าง สอนเหล็กแล้วมีแหลก ยก
มัน
ละต้องไปขายแปดพัน
แล้วก็คนใช้แบตเตอรี่แบบนี้ได้
ใช่ครับสำรองไฟใช้ตามหัวไร่ไฟนา
ก็มีบางส่วนที่ได้ได้ขายไปแล้ว
ได้ขายไปแล้ว ประชาชนก็ไม่ดื้อนะครับ ก็หางานทำใครตกงานก็ไปสมัครเรื่อยๆก็คง ถ้ามากระทำผิดก็ต้องถูกจับก็
ไม่ต่ำกว่าสามจุดนะครับพอ
ไม่มีเลยเข้าใจหมด
แบตเตอรี่ในกำลังปรับที่ ค่อนข้างสูงมีมุกที่ทำแผงโซลาร์เซลล์นะครับแล้วก็
เขาจะทำงานได้ โจร เห็น ต่อไปนะครับมีสี่ลูกบ้างสามลูกบ้างแล้วแต่ ต่อไป นะครับเราก็ไปขายนะครับพวก โซลาร์เซลล์รถติดเครื่องเสียงรถแห่นะครับแล้วก็พวกบีคอมนะครับก็เรียนเพื่อทราบขอบคุณมากนะครับ
พี่น้องสื่อมวลชนรับทราบนะครับเกี่ยวกับเรื่องมีคนร้ายจำนวนหลายคน มาขโมยแบตเตอรี่ของบริษัท เอ เอส นะครับบริษัทการสื่อสาร ซึ่งก็มีการขโมยแบตเตอรี่เนี่ยอย่างที่ภาพที่เห็นเนี่ย ไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ
ก็ สามร้อยกว่าลูกครับ
สามร้อยกว่าลูกนะครับ สามร้อยกว่าลูกซึ่งคิดมูลค่าแล้วเนี่ย ประมาณสิบล้านกว่าบาทซึ่งขโมยไปหลายหลายหลายพื้นที่ซึ่งแบตเตอรี่ตัวนี้มีสำหรับเป็นไฟสำรองเสาส่งสัญญาณต่างๆเขาก็ตระเวนลักทั่วภาคสองเลย หลายหลายจังหวัดรวมแล้วก็เนี่ยที่เห็นเนี่ยหลายสิบเลยเป็นร้อยร้อยลูก นะครับงานนี้ก็เป็นหลายปีนะครับผู้ต้องหาครับ สื่อมวลชน
ดับเบิลยู เอ ขอขอบคุณ <laughs>
ยืนยืน